Good morning สบายดีพี่น้อง เช้าวันนี้ตื่นมาเฮ็ดหยังกินน้อกินหยังน้อมื้อนี้เนาะบ่อยากออกไปข้างนอก อากาศมันบ่ค่อยดีจ้า เดี๋ยวหาอะไรง่ายๆทำกินกันมีอะไรก็เจอแล้วนี่ตอบแต่นี่ นี่ไมโครเวฟนาทีหนึ่งได้เรื่อง ไปลองกินกันเบิ่งบัดนี้ไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งพี่น้อง มันเป็นแนวใดนี่เอาแบบง่ายๆนี่แหละชีวิตบ่ต้องยุ่งยากหยังหลาย นี่ ต้องใส่ไอ้นี่ด้วย นี่ก็มีแล้วเรียบร้อย โอเคจ้าเฮาได้ซองขนมมาแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อบัดนี้เด้อหนึ่งซอง ใส่นม 5 ช้อนโต๊ะหนึ่ง 5 ช้อน แล้วก็กวนพี่น้อง แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนาทีหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง สูตรเพิ่นเตรียมมาแล้วเรียบร้อยแซ่บแบบมาม่าเฮานี่แหละ ต้มปุ๊บได้กินปั๊บ อันนี้ก็เข้าไมโครเวฟปุ๊บ1 นาทีเรียบร้อย อันนี้สำหรับสูตรที่แบบว่ามื้อใดเฮาขี้คร้านหั้นนะพี่น้องเนาะเฮาขี้คร้านเฮาก็เอามาจัดไปกับกาแฟร้อนๆถ้วยหนึ่งก็โอเคแซ่บอยู่ได้พี่น้องไงเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเฮาอยากใส่แก้วนี่ก่อนก็ได้หรือว่าจะใส่พิมพ์สวยๆเป็นรูปหัวใจก็ได้ อันนี้เป็นนั่นพลาสติกเข้าไมโครเวฟได้นะจ๊ะประมาณนี้บ่ให้มันเต็มหลายแล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณนี้จ้ะเสร็จแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ1 นาที 1 นาทีไมโครเวฟจ้ะ ใส่ไมโครเวฟนาทีหนึ่งพี่น้อง 1 นาที ถ้วยแรกของเฮาออกมาแล้วเด้อพี่น้อง 1 นาทีต่อมาเป็นแบบนี้จ้า หลังจากที่เฮาอบแล้ว 1 นาที นางก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ง่ายๆ เนาะพี่น้อง อันนี้สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันฮู้จักสูตรสำเร็จเด้อจ้ะ เพราะว่าบางคนบ่สละกอกเบิ่งก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง <laughs> ดานี่ต้องไปซอกแนวใดที่มันแบบว่า บางเวลาเราก็แบบขี้เกียจเนาะ มีบ่พี่น้อง ลางมื้อเฮาก็ขี้คร้าน ขี้คร้าน เฮาก็อยากได้แนวง่ายๆ แล้วก็ต้องแซ่บอยู่เด้เนาะ ง่ายแล้วก็แซ่บ แล้วเฮาก็สิมานะ ปรับคุณค่านางให้ดูดี น่ากินขึ้นมาเนาะ บัดนี้เนาะ อาหารเช้าวันนี้ของเราก็พร้อมแล้วค่ะ <laughs> ถ้ากาแฟฮ้อนๆ เนาะบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ เออโรปลายนึงนี่พี่น้องเอ้ย กินได้สามคน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมซับสไครบ์ไอดาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย